สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาร้องเพลงวงต๊กโตอาสยาม สยามค่ะ วันหนึ่งจะไปไหว้พระจากขึ้นไปบนดอย เพื่อนๆต่างก็บอกเราคอยอยากจะไปเที่ยวดอยสัก2-3 วัน พอดีว่ามีเพื่อนอยู่เชียงใหม่ ก็เลยเข้าไปพักอยู่บ้านมัน พอไปถึงบ้านก็ยิ้มให้กันแล้วบอกให้รีบตามมันขึ้นบ้านไปก่อน จู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีจั๊กกิ้มกับต๊กโตอยู่ในห้องนอน ไอเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันคืออะไร เพื่อนบ้านก็บอกเอาไว้แบบนี้ แล้วก็เดินหนีออกจากบ้านไป เพื่อนบ้านออกไปไม่ทันไรไม่รู้เสียงอะไรมันตุ๊กตุ๊กตุ๊กแก
จั๊กกิ้มคือจิ้งจก
ส่วนต๊กโตคือตุ๊กแกตะวันจนตุ๊กแกคือตุ๊กแกคือต๊กโตจั๊กกิ้มคือจิ้งจกส่วนต๊กโตคือตุ๊กแกตะวันจนตุ๊กแกคือตุ๊กแกคือต๊กโต กลัวก็กลัวแต่ไม่รู้ว่าทำไงก็เลยรับไปจนถึงเช้าเลย เกิดมาไม่เคยเห็นเลยจิ้งจกตุ๊กแกเต็มเลยน่ากลัวแต่ก็ขำได้ไปบนดอยได้ไปไหว้พระได้รู้ธรรมะด้วยนะรู้มาตั้งสองคำนึกได้ไปแล้วมันก็ขำอายที่ว่าสองคำคือจั๊กกิ้มกับต๊กโต
จั๊กกิ้มคือ
จิ้งจกส่วนต๊กโตคือตุ๊กแกโตมาจนตุ๊กแกคือตุ๊กแกคือต๊กโตจั๊กกิ้มคือจิ้งจกส่วนต๊กโตคือตุ๊กแกโตมาจนตุ๊กแกคือตุ๊กแกคือต๊กโต ขอบคุณค่ะ แต่ไอ้แพรมันรู้มัน